แยกแล้วแยกได้ไหมเนี่ย
นี่นะครับคือพิธีของการรับทุเรียนนะฮะนี่นะครับเป็น
อ๋อเนี่ยรุ่นใหม่ครับ
เป็นสูตรสูตรดั้งเดิมหรือรุ่นใหม่ครับเนี่ย
โอ้มีผ้าห่มไหมผ้าห่มมาป่ะปะ
สูตรสูตร
ดั้งเดิมครับดั้งเดิมครับ
ไอ้หนู
สูตรดั้งเดิมไหมอันนี้คือสูตรดั้งเดิมนะ
เดินเครือนู่น
นี่นะครับ นี่นะอ๋อ
เดินเดินเครือนู่นนู่นนู่น
อ๋อนั่นสูตรดั้งเดิมเดี๋ยวเดี๋ยวผมเก็บอีกภาพนะครับ
เปลี่ยนเปลี่ยนไปเอาผัก
ภาพ ภาพนี้นั่นคือคือภาพ
ที่เรานี้
สูตรดั้งเดิมนะนี่นะการรับทุเรียน อ่านี่นะครับลูกสวยน้ำเขียวมากเลยนะครับตอนนี้ได้ลดเท่าไหร่ครับเนี่ย
เอ๊ะ
ร้อยเท่าไหร่นะให้แป๋ว
ร้อยสามสิบไหม
สามสิบประมาณสามสิบบาทครับ
มาร้อยสามสิบบาทเนาะ
หัวหัวลูกหัวหัวอย่างเงี้ยครับเนี่ย
แต่ต้องสวยปิ้งนะ
ครับ ตังสวยปิ๊ง
ที่ได้ร้อยสามสิบอะ
อืม นี่นะลูกสวยๆนะลูกใหญ่ๆเลยนะครับ นี่นะครับเดี๋ยวเอาตรงนี้กว่าฮะเป็นมุมที่น่าสนใจมากเลยนะครับ เอามุมนี้ดีกว่าฮะ ผมเชื่อเลยว่าท่านที่ชมช่องลุยสวนไปด้วยกันครับไม่มีโอกาสที่จะได้เห็นนะ วันนี้นะครับเนี่ยมาทำสกู๊ปมาทำสคริปต์ให้เป็นพิเศษเลยนะครับ
ถ้าอยากได้ยาไปลอกเลียนแบบนะเนี่ย
<laughs> จดลิขสิทธิ์ไว้ใช่ไหมฮะ ครับอันนี้คือ พี่ก็บอกว่าเขาจดลิขสิทธิ์ไปแล้วนะครับห้ามลอกเลียนแบบนะฮะเพราะงั้นต้องต้องขอเจ้าของลิขสิทธิ์ก่อนนะเดี๋ยวเขารับเสร็จแล้วเดี๋ยวผมจะขอเบอร์โทรก็ให้นะครับ <laughs> นี่นะเป็นเป็นภูมิปัญญาของเจ้าของสวนของชาวบ้านเลยนะครับนี่นะครับคือ ไม่มีการพลาดแน่นอนเลยนะครับ อ่านี่นะทุกลูกนะขั้วไม่มีหักไม่มีบิ่นเนาะไม่มีช้ำนี่นะครับ
คือนี่ตื่นไม่ได้อะลุกขึ้น
นี่นะฮะนี่นะครับ อ่าอันนี้ความแม่นนี่ไม่ไม่เกี่ยว
อารมณ์เลยเนี่ยเหรอ
หางนะแยกให้เลยนะ
เอออยากเลยนะ
นะอันนี้ความแม่นนี่ไม่เกี่ยวกับคนรับนะมันเกี่ยวคนโยนนะครับไม่เกี่ยวกันนะคนโยนต้องต้องดูแลดีๆนะคนคนตัดนะ เนี่ยโอ้โหคนคนตัดนี่ถือว่ามีความเชี่ยวชาญนะครับแม่นทุกลูกเลยนะครับ นี่นะ นี่นะครับ แต่ TikTok ได้ครับ YouTube ก็มี <laughs> เดี๋ยวพี่ก็ไปติดตามดู กันกันแล้วกันนะครับ
อันนี้ช่องอะไรครับเนี่ย
ช่องลุยสวนไปด้วยกันครับ ครับทำกับเกษตรกิฟฟารีนนะ YouTube
เฮ้ย
นี่นะครับวันนี้
หัวจะไปเกี่ยวเขา
ผมผมลุยมาถึงเมืองจันทร์เลยนะเอ้ยจังหวัดจันทร์นะครับไม่ใช่เมืองจันทร์นะตำบลทวาเนาะ นี่ตำบลทวา นี่นะครับ ใหม่ๆสดๆเลยนะครับ อ่า
เป็นไงวะไปดูสีเหรอ ดูดูสีเนี่ย
โอ้สีแก่เลย
<laughs> นี่ครับทุกลูกเลยนะครับอันนี้ถือเต้าไว้เลยนี่นะครับ <laughs> แม่นมากเลย
เอ๊ะทำไมที่แป๋วไม่
เอาลูกไว้กลัวลมมา ลมไม่มาสักหน่อย
ไปยางคุ้มกันเฮ้ย
<laughs> ทำเคล็ดทำเคล็ดไปเนาะ
หนูหางเนี่ยหางมาใส่นี่หรอก
มีลูกไป
เนี่ยหาง
หยิบอันมือนั่นเลย
แม่แยกเ
วันนี้ยังจะไม่มีสูตรสำเร็จนะผมก็มาเก็บภาพไปเรื่อยๆนะครับวันนี้แวะผ่านมาพอดีเลยเจอ เจอการรับทุเรียนนะฮะเลยมาถ่ายทำให้ผู้ที่ชมช่องลุยสวนไปด้วยกันนะครับไป
อันเนี้ย
พิจารณาในการรับดูนะครับแต่ถ้าทำแบบนี้ต้องขอเจ้าของลิขสิทธิ์ก่อนนะฮะ
ทำไม่เห็นมั้ง
<laughs>
ไหนอ่ะ
หลง
ถ้าหลงเสียเวลานะ
<laughs> อ๋อคงคงคงจะตื่นเต้นกับการที่รับรับทุเรียน <laughs> เลยหลง ลูกใหญ่ด้วย